โอ้นี่มีกับข้าวเนี่ยขายกับข้าวหมดเลย ไหนในคลิปเราครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขออนุญาตคุยก่อนเนาะ
อ่าอ่ามามาถ่ายถ่ายไหนล่ะเอ๊ะเอ๊ะ
อยู่นี่
อ่ะ
อ่ะ อ่ะอ่ะเงียบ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 นิดนึงนะครับวันนี้วันนี้นะครับเราเรามีทานน้ำใจนะครับจาก
พวกหนูถ่ายรูปอ่ะ
คนละแวกบ้านเรานะครับที่เห็นเราแล้วประสบภัยก็ค่อนข้างจะสาหัสกัน เราท่านก็เลยมีน้ำจิตน้ำใจที่จะมาร่วมบริจาคนะครับเพื่อให้พวกเราได้ใช้ชีวิตสู้ชีวิตกับ ภัยน้ำท่วมนี้ไปก่อนนะครับจนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น แล้วก็มีของท่าน เสี่ยเปียกนะครับชื่ออะไรนะ
สุรัตน์
สุรัตน์สุรัตน์การข้าวเนาะก็จะมี น้ำมีหลายอย่างนะครับ ก็นำมามอบให้พวกเราทั้งสองคุ้มที่ประสบภัยนะครับทั้งสองครัวเรือนทั้งคนใหญ่และก็ทุ่งสมดนะครับ เดี๋ยวจะให้ท่านคุยเดี๋ยวแล้วก็มีตัวหนึ่งนะครับเป็นกับข้าวกับปลาสำเร็จรูปนะครับอันนี้ท่านรองเยือบุญพงศ์นะครับขอบคุณท่านหน่อยนะครับ
มาหน่อย
ท่าน ตั้งใจที่จะทำมาเพื่อให้พวกเราโดยตรง
เล็กๆน้อยๆครับ
นะครับ
เอ๊ะ
เดี๋ยวจะให้ท่านทั้งสองคนได้พบปะกับพี่น้องก่อนเชิญเชิญเชิญ
มืออะไร เชิญผู้หลักผู้ใหญ่ก่อน
เทียบเลย
อ่าสวัสดีครับ เขินนะไม่ไม่ค่อยได้พูดแบบนี้อาย สวัสดีพี่น้องเนาะชุมชนอะไรครับ
เบอร์อะไรครับเบอร์อะไรครับ
และก็กุดใหญ่ครับที่ประสบภัยน้ำท่วมเนาะ วันนี้ก็เราก็มีสิ่งของเล็กๆน้อยๆจากพวกเราครับที่ร่วมร่วมมือร่วมใจกัน นำมาช่วยพวกเราเนาะผู้ประสบภัย มีแต่พี่น้องกันทั้งนั้นเลยครับเนาะเราก็ ไม่รู้สึกไม่ไม่ดีหรอกครับผมเนาะที่พี่น้องเราน้ำท่วมเมื่อกี้เข้าไปดูแล้วสงสารมากเลยครับเนาะก็อยากจะร่วมด้วยช่วยกันกับพี่พี่น้องๆญาติๆที่หมู่บ้านครับกับเสียปอ ราคาข้าวสาขาสองมาช่วยเหลือเรื่องของน้ำของข้าวสารให้ร่วมกันมาช่วยพี่น้องเราเด้อยังไงก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเนาะเป็นกำลังใจให้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสำหรับผม
คือบ่เอาไข่มาแจกนะ
นี่ เฮ้ยตรงนี้นี่
ครับ
บ่มีไข่
สำหรับผมก็มีความรู้สึกเช่นเดียวกันกับ
เบอร์สาม
เปียกนั่นแหละครับ
ฟังก่อนฟังก่อนนะฟังก่อน
เหมือนกันกับเสี่ยเปียก เห็นพี่น้องลำบากจริงๆก็ทางเทศบาลทาง
กาชาติอ่ะ
กาชาดทางอำเภอ แต่ละแห่งก็ ช่วยเหลืออยู่แล้วเบื้องเบื้องเบื้องต้นเนาะ
ต้นใช่ใช่ครับ
เขาก็ได้ช่วยมาแล้วแล้วก็ยังมีภาคเอกชนอย่างเสี่ยเปียกก็มีน้ำใจมาช่วยพวกเราอีกสำหรับผมก็ ก็ช่วยส่วนตัวนะครับก็มีพี่น้องที่มาร่วมบริจาคบ้างลูกๆหลานๆนะครับมาร่วมบริจาคก็ ทำกับข้าวมาวันก่อนก็ไปช่วยบ้าน กำเระนะครับวันนี้ก็มาช่วยตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ขยับไปบ้านละลูนอีกก็ไปไปเรื่อยๆก็ทำเท่าที่เราทำได้ก็เห็นใจก็อย่างน้อยก็คือมันเป็นของเล็กๆน้อยๆก็จริงแต่ว่าอย่างน้อยมันสร้างสร้าง
น้ำใจ
สร้างขวัญกำลังใจให้กับพี่น้องที่ประสบภัยว่าเรายังมีคนอื่นห่วงใยอยู่เนาะเราก็จะสู้ๆต่อไปครับก็ขอให้ทุกคนสู้ๆครับ
ครับขอบคุณรองเยียครับขอบคุณรองเยียมากมาก
เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับผมก็จะได้เรียกตามตามไปชื่อตามคุ้มน้องมันจะได้ไม่สับสน นะครับแล้วก็คืออย่างเงี้ยในการรับเนี่ยผมจะให้รับพร้อมกันเลยนะครับหนึ่งสองแล้วออกนะครับจะได้จบทีเดียว นะฮะและทีนี้ ยังไงก็แล้วแต่นะครับในวันนี้ก็ ต้องขอขอบคุณท่านทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอเสียงปรบมือ
มาด้วยใจครับมาด้วยใจเนาะเราไม่หวังอะไรเรามาด้วยใจอยากช่วยพี่น้องเรา
อ่ะเชิญเลยครับเชิญเลย
อ่าเดี๋ยว
เอาตามรายชื่อเหรอ
เดี๋ยวผมจะเรียกชื่อเด้อแล้วก็มาวนรับไปเลยเด้ออ่าจะได้รับจากทางเจ้าตัวโดยตรง นะครับสิทธิภาพสิทธิภาพนะครับเชิญครับสิทธิภาพ ไปนี่เลยแล้วก็ออกไปนู่นเลยเด้อ
อ่า
ไหวไหมยาย
โอ้หนัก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 ไหวไหมอ่า
ไหวไหมไหวไหมมาช่วยหน่อยไหม ไปนู่นเลยโอนโอนช่วยรับ
อ่า
เอายายกับข้าวร้อนด้วยนี่
หน่อย ตกตกช่วยรับหน่อยช่วยรับหน่อย
โอ้ช่วยรับช่วยรับอ่ะ
อ่ะ
วัฒนาพร
เนี่ยพูน
วัฒนาพรเชิญครับออกนู่นเลยครับออกนู่นเลย
อ้า วจ้า อ่ากับข้าวข้างหลัง
ครับกับข้าวด้วยครับ
หนูมาถ่ายรูปตรงนี้มาถ่ายตรงนี้
โอ้ย
อร่อยไม่อร่อยก็บอกอร่อยนะครับ
สังเขินสังเขินครับสังเขินเชิญครับ
ครับโอ้ยพอใจช่วยพี่น้องใจช่วย
อ้าวกับข้าวครับ
อ่ากับข้าวด้วยครับกินเย็นนี้เลยอ้าว
ข้าวด้วย กินกินได้เลยครับ
กิติยากิติยา
ยืนอยู่ข้างนี้สิ ข้างเนี้ย
อ่าครับครับผม
ข้างนี้
จ้า
อ้วนนี่ไม่เป็นไรแล้วดิ
ถ่ายเลย
ครับ
ก็ถ่ายเลย
กำปันกำปัน
เวลาตะเปียกเออยื่นให้
โอ้ยเยอะโม่เยอะโม่เยอะเยอะ
ถ้า
อ่ะถ่ายเลย
สบายเยอะไป
ถ้าถ้าใครยกไม่ไหวไม่ไม่ต้องให้
อ่าไม่ ถ้าบ้าเยอะทำไมนะ
ย่อยกัน
โอ้จะแตกจะแตกอ่ะ
อ่า
ช่วยยายช่วยยายด้วยคนหนึ่งโอ้ยรับรับ
ล้อมล้อมล้อมตาล้อมตาล้อมเชิญครับตาล้อม
ครับผมครับผมครับผม ก็เป็นชุดครับอาจจะ
จ้า
อาจจะไม่เท่ากันนะแต่ว่ามันได้หลายอย่าง
นิตยานิตยา
ขอบคุณครับ นี่ครับ
นิตยา
อ่าจ้า
ครับ
อ
ไหวี
ถ้าจะถ่ายขนาดนี้นะ
มาช่วยช่วยมีช่วยหน่อยโต๊ะโต๊ะช่วยรับหน่อยโต๊ะ
เนี่ยอย่างนี้ใช่ไหม
ประนอมสายตาประนอม
แล้วเวลาเขาไหว้ปั๊บหนูก็ถือ ไหว้แล้วก็ถ่ายไป
โน่ ตรงพังตรงพังเฮ้ย
สูงกว่านี้สิเนี่ย
นี่พังเอาไว้น่ะ
เสาครับเสา
โอ้ดู เฮ้ยนี่
แกเปียกนะหมดเปียกขนาดนี้เนี่ย เสาเสาครับ
ครับขอให้นะครับอ่านี่นะครับ
ด้วยครับ โชดช่วง อ่ารับแทนด้วยครับโชดช่วง
อ่าช่วงจ้า
แทนด้วยครับ
ครับ เอ
สมชายสมชายเข็มกลัด
จ้า อ่าขอ
จังหวัดเกลียวทอง เอา
ครับผม
เอารับไอ้โจบังเอา สำรวนสำรวนสำรวนงามเชยสำรวน ไอ้พ่อมารับ สำรวน
รับแทนรับแทน
เอ๊ะบ้านจะได้แล้วเองเฮ้ย
นี่สลายสลาย
นายเนยนายเนย
โอ้บ้านจะเลยนะช่วยกันครับช่วยกันอาจารย์
อ๋อไม่เป็นไรครับเสร็จแล้ว
พักละ
นายเล็กนายเล็ก
เล็กว่าอย่ายิ้มอยู่ต้อย
โอ้ยอย่ายิ้มอย่างเดียว
โสพี โสพีครับโสพี
โอ้โห
ครับโสพี
เยอะไป
สำรวยครับสำรวย
จ้า
ถือกล้องไว้เลย
มาสิแล้ว
ขอบคุณค่ะไม่
นี่
สมจิตสมจิตสมจิตครับสมจิต
แค่คนติดชินจันเด้อ
เป็นนามสกุล
ว่าอะไรเออขอให้ไม่ระวังระวังจับจับจับ
สลาสลา
สลองเนี่ยอะไร
โอเค
จะค่อยว่ากัน
เลิศเลิศ
นกกันนี่มีไหม
รับแต่เลิศด้วยครับรับแต่เลิศ
มี
รับแต่เลิศด้วยครับเลิศผมพระ
รับแทน
รับแทนรับแทนเลยครับ
มุนเต็มมุนเต็ม มุนเต็ม
โอ้ พี่พัง
ไหวไหวไหม
ไหวไหมนี่ เอาเอาเอาไปช่วยยายพี่ยายด้วยพี่ยายด้วย
สงวนครับสงวน สงวน
โอ้เหนื่อยเลย อ้าว
เยี่ยมเยี่ยมสลา
ขอบคุณครับ โอ้
ทุ่งชะมดก็แบ่งไปสองรอบนะครับมันหนักของด้วยเด้ออย่าอย่าขึ้นหมดนะครับอย่าขึ้นหมด
สองรอบครับ
สองรอบต่อไปจะเป็นของคุณใหญ่นะครับฟังรายชื่อด้วย
ครับคุณใหญ่
ใคร
เรือแล้ว
ใครไม่ได้มาก็รับรับไปฝากด้วยเด้อนะครับถ้าไม่ได้ก็ใครไม่ได้ก็รอเรือแล้วกันอาจจะช้าหน่อยนะครับ คุณตาจุน คุณตาจุน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวเรียกตะโกนด้วย
เออหนากัน
ครับ
กันบ่นามตัวเบนหนากันบ่
คุณตาเสวย ตาเสวย
ครับ
ครับผม
มาเน็ตครับมาเน็ตมาเน็ตมาเน็ตต่อเลยครับมาเน็ตมาเน็ตต่อเลยมาเน็ต
อ่าครับพี่
ทองดา รับแทนทองดาด้วยครับใครอยู่ใกล้ แทนด้วยอ่าทองดา
อ่า
อ่า
ไปยัง
กับข้าวไปยังตะเงาะตะเงาะตะเงาะ ตะเงาะอ่ะรับแทนด้วยใครรับแทนเอ้าแต่
เอาเด้ออ่ะเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อ
ตะเงาะครับตะเงาะ ทวีชัยโชครำ ทวีชัย
แม่ปุ้มอาศัยปลาไหว
อ่านั่นน่ะ เอาคุณยายได้ยังได้ยังคุณยายสะอาดครับยายสะอาด คุณยายสะอาดครับ
อ่า
ฝั่งนู้นเขาไม่แบ่งไปอยู่สันติครับสันติ
เฮ้ยคือไอ้คนเขามัว
อ่าครับไอ้อ่า ขอหน่อยกันครับคุณ
อ่าต้ม
ลงเลย
รับแทนรับแทนไปเลยรับแทนไปเลยนะครับรับแทน
อ่าจ้า
โอ๊ต
เอาลำแทนไปเลย
โอ๊ตอ่ะ
เออรับไปรับไปรับไป รับไปก่อนตรงนี้แหละ
รับไปก่อนแล้วก็ใครรับใครก็ไปให้ด้วยนะครับ
เออ
อาจจะบ่เสมอกันนะครับมันจัดมาแบบ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เออเนาะ
บ่เสมอลืมบ่
ตา ตาอ๋อง
ยี่ห้ออาจจะบ่คือกันนะ
ตาอ๋อง
อืม
แล้วแต่แล้วแต่ใครโชคดี
ก็มารับครับมารับ เขาเขียนแต่ชื่อเล่นเนาะ
น้ำหมดน้ำหมดอ่ะ เอาเอาเอาหมดเท่าที่ทุกคนน่ะ ยังเหลืออีกหลายบ้านเอา
อ่าอ่าตอนนี้เหลือตาอ๋องตาอ๋องรับยัง เหลือประมาณยี่สิบ คน นะ ตาอ๋องเลยนะตักไอเขียว
เรื่องไหน
อ่า
เออ
ครับ
ตะเพือดตะเพือด
แต่เพื่อนรับแทนได้เอาอย่างนี้รับคน อ๋อแต่เพื่อนมา
อ่ะสองอ่ะเรือเรือบ้านตะโกนได้ ครับผม
อ่ายายเป๊ะ
ยายเป้นั่นรับ
เป๊ะ
อ่ะ
แทนไป
แคนแคนเลยแคนเลยจะได้ง่าย
ตาเพ่งตาเพ่งยายเอาไปแล้วก็ลืมเนอะจำไว้ด้วยตาเพ่ง
เอาใส่หัวอ่อนอยู่บนนี้
อ่าสอทอสาว
ไปก็ไปก็บอก
ถ่ายตอนเขายื่นของเอาอ่ะ
อ่าขอโทษนะ
บอก
เขาเอาจับของมา
บอกเขาด้วยว่า
น่ะ
ของไม่ไม่เหมือน
ของของใคร
บอกว่าให้ถือ
กัน
มาเนอะบอกเขาด้วย
กล้องไว้เลย
อ่าพนิดา
ชื่อมี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเอาทำไมของตัวเองได้เยอะของฝาก
เออนั่นแหละ ตาเลิศ
เอา
ไม่เป็นไรครับมันมัน
อ่าไม่เป็นไรหลายบ้านหลายบ้านนะช่วยกันทุกคน
เนาะ มาช่วยกัน
แล้ว
ตาเลิศแล้วเนาะ
ตะตุล่ะ
ตาน้อย
ตะน้อย อ้าว
ตาน้อยตาน้อย
ครับ
ฉันน่ะเนาะยันบ่ได้
ตาโตตาโต
ตาตุอ่าตาตุไปไหนสบายดีตาตุ
อันนี้นี่กับข้าวครับ
ตาทอน ตาทอน
นี่ตาทอนเอา
นั่งอยู่นี่เห็นเนาะ แล้วผมเอาเยอะนะ
สุทินสุทินสุทินครับสุทินอ่า
ลาเลยเนาะ โอ้ยยายยายไม่เห็นหน้าไปซื้อไข่ผมเลย
ยาย
มาจมอยู่
ปัน ปันปัน
อ่าครับ
คำนุย คำนุยสุพันธ์
ฮะ
เจนจิรา
ครับครับผมครับอ่ะคุณสุดบ้านมาเลย
เออเดี๋ยวผมไปเห็นเอง
เออไอ้ตัว มันไงคือมัน
เจนจิรา มณีรับต่อเลยครับมณี
ครับต่อด้วยครับโอ้ยคือได้หลายเบอร์
รับหลายคนแล้วลืมของใครบ้างวันนี้
เออทำอะไรวะเนี่ย
บุญฮะ
คนเดียวเลยเนาะ
บุญฮะ บุญฮะ
เอา
เปล่าเด้อฐาน้ำ
ยายบัวพันธ์
ไอ้ป่าบัวพันอยู่ข้างหลังนั่น
ครับครับผม
วลัยวลัยครับวลัย
อ่า
อ่ายายแมว
อ่าได้
สองสามก็รับไปเลยครับ
หมดแล้วเนาะครบแล้วเนาะ
เอ้าทำไมเหลือ
เอซี่คนเลยเนาะ
ห้าห้าสิบสองคนครับ
ยายพอยัง เลยว่าทำเกินมา
ดีแล้ว
ผู้ใหญ่
ขอให้ผู้ใหญ่
โอ้
เดี๋ยวจะมีฝากฝากให้ยายแดงด้วย
อ๋อมีมีผู้ใหญ่
ฝากไปล้างล้างหม้อด้วย
ร้านบ้านตะกัว อันนี้แหละ จ้า